เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
สายลับธรรมชาติวันนี้เราจะไปตามหาความลับของนกจาบคาหัวเขียวที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ได้ข่าวว่านกจะอพยพมาทำรังวางไข่ที่นี่ทุกปี เพราะอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นกจาบคาหัวเขียว
นกจาบคาหัวเขียว
หัวเขียวแกมน้ำตาลแดงแถบตาดำใต้แถบตาและคางขาวแกมเหลือง
หัวเขียว แกมน้ำตาลแดงแถบตาดำใต้แถบตาและคางขาวแกม
สายลับนาเดีย สายลับไทย แล้วก็เพื่อนๆ สงสัยว่าทำไมเจ้านกจาบคาหัวเขียวถึงเลือกมาที่นี่ทุกปี จึงอาสาพาเด็กๆทางบ้านไปไขความลับกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือคุณอาสุพรทิพย์ค่ะ ผู้ที่จะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เรื่องนกจาบคาหัวเขียว ซึ่งติดตามนกชนิดนี้มานานแล้วค่ะ ว่าแต่สายลับของเราเตรียมอะไรมาบ้างคะ
บอกทีละคน
กล้องส่องทางไกล
ต้องส่องทางไกล
เบิร์ดไกด์ค่ะ สมุดจดค่ะ
นะจ้า
น้ำ
น้ำ โอ้นาจาหิวน้ำ
ใจรักนก
อะไรครับ
เตรียมใจที่รักนก
โอเค นี่แหละค่ะเป็น สุขใจที่รักนก พอเรารักสัตว์เหล่านี้ เราก็ดูมันด้วยความเป็นไงคะ
มีความสุข
ความสุข เราก็จะสังเกตพฤติกรรมของมันลีลาของมัน เพราะถ้าหากว่าคนมองนกเผินๆเนี่ยก็มองธรรมดา แต่ถ้าเรารักนกเหมือนน้องไทยบอกเนี่ย เราจะมีรู้สึกว่าเราอยากจะดูมันบินนะอยากจะดูมันโฉบนะ
ดูเหมือนว่าสายลับของเราพร้อมแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ
ว่าแต่เราจะเริ่มที่จุดไหนกันก่อนดีคะ
แหล่ง
แหล่ง
น้ำ
น้ำแล้วตรงไหนบ้างคะน้ำชอบน้ำทะเลไหมนก
ไม่
นกจาบคาไม่ชอบน้ำทะเลเขาชอบน้ำยังไงคะ
น้ำจืด
น้ำจืดเอาน้ำจืดนั่นมีที่ไหนบ้าง
ป่าพรุ
ป่าพรุค่ะนะคะ
ในคลองด้วยไหม
อะไรนะคะ
ในคลองด้วยไหม
ในคลองนะคะ ในแม่น้ำลำคลองนะคะทำไมเขาชอบอยู่ตรงนั้นคะเพราะมีอะไรคะ
เพราะว่ามีผึ้งต่อแตนเป็นอาหารของเขาอ่ะ
อ๋อผึ้งนี้ ค่ะ เป็นอาหารของเขานะคะ วันนี้เราก็เลยพาเด็กๆมาดูว่าแหล่งอาหารของนกกันมีที่ไหนบ้างใช่ไหมคะ
นกจาบคาหัวเขียวคือนกกินผึ้งตามพฤติกรรมการบินโฉบจับผึ้งกินเป็นอาหารค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งชีวิตจะตามล่าหากินแต่ผึ้งอย่างเดียวนะคะ มันก็จับกินแมลงชนิดอื่นๆด้วยเช่นกัน อย่างเช่น แมลงปอ แมลงเม่า ผีเสื้อ มด หนอน และปลวกค่ะ กินอาหารหลากหลายเหมือนคนเราที่ต้องกินอาหารให้ครบหมู่ยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวเราไปดูว่านกจาบคาเนี่ยมันจะโฉบยังไงมันจะกินยังไงเด็กๆสนใจมากไหม
มาก
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยต่อโอเคไหมโอเค ไป
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู
ตอนนี้เรามาถึงไหนคะ
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนใครรู้จักป่าชายเลนว่ามันมีความสำคัญยังไง ติ๊งตอกติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยกันคิด
ให้มีนกอยู่
มีนกอยู่ ถ้ามีอะไรนกจาบคามาคะ
ผึ้
ผึ้งแล้วก็มีอะไรอีก
ง ต่อแต
ต่อ แตนโอเค ถ้าเขามีสัตว์เหล่านี้อยู่แมลงเหล่านี้อยู่ นกจาบคาก็จะมานะคะ แต่ถ้าเราไม่พบนกจาบคาเราอาจจะพบนกชนิดอื่นๆ เดี๋ยวเราตามดูนะคะ ว่าเราจะเจออะไรค่ะ
ข้ามได้ยัง
เราชี้กันด้วยว่าเห็นอะไรบ้างในน้ำเห็นอะไรบ้าง
โอ้ ยจะเดินไม่ได้
เนี่ย
นกตรงนู้นนะนี่
รูนกเนี่ยรูนก
เห็นปัว
เปียกเปียกเห็นไหมคะ เปียกเปียกนี้เป็นที่อยู่ของอะไรเอ่ยทายดูสิถูกต้องค่ะปูมีลักษณะคล้ายๆกับนกจาบคาตรงไหนเอ่ย
ปู คุณลู
ขุดรูแต่ว่านี่เป็นดินอะไรคะ
ก ดินเหนียวนกจากคาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวแข็งตาย
ดินเหนียว ใช่ <laughs> นกจาบคาชอบดินอะไรคะ
ดินนุ่มดินทราย
โอเค
ใกล้ๆแหล่งน้ำแล้วกัน
เข้าใจ โอ้ยรูปูเยอะมาก
เพราะว่าดิน ปูเนี่ยมันใช้ดินเหนียวอ่ะทำแต่นกจาบคามันใช้ดินทรายทำ ก็เพราะเดี๋ยวมันแข็งพอแข็งเดี๋ยวเวลานกจาบคามันไปเดินติดเลยโคลนติดโคลน
เสียงอะไรคะ เด็กๆทั้งบ้านได้ยินหรือเปล่า ช่วยสายลับนาจาฟังหน่อยค่ะ ใช่นกจาบคาหัวเขียวหรือเปล่าคะ
ใช่ คี
<laughs>
ยังเลย นี่ไงเห็นแล้ว ไหน ครับลูกอ๋อครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ระวัง หลัง
เจ้านกจาบคาหัวเขียวมีรูปร่างเพรียวลมเหมือนจรวดค่ะ หัวเรียว ปากแหลมโค้งลง ปีกยาวรูปสามเหลี่ยม ทำให้มีความสามารถเป็นเลิศในการบินค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ
ตอนนี้เมล็ดไทรสุกหรือยังคะ
รอให้เราไปค้น
ยั
ยังค่ะ
ง
พอมันสุกมันจะมีสีดำนะคะ เด็กๆคิดว่านกจาบคาหัวเขียวนี่กินผลไม้ ผลของต้นไทรไหม
ไม่
อ้าว แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ ช่วยกันคิด
เพราะมีผึ้ง
ค่ะนะคะ
เพราะมีแมลง
อาจจะมีแมลงมากินผลไม้สุกนะคะ เพราะว่าพอถึงช่วงที่มันสุกมันจะมีสีแดงนกชนิดต่างๆ ก็จะมาเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่านกจาบคาหัวเขียวมันจะมาหรือเปล่า
ไหนมาทบทวนกันหน่อยค่ะ สายลับของเรารู้จักนกจาบคาหัวเขียวแค่ไหนคะ
ปากมันจะสีดำ แล้วก็เวลามันบินมันจะเหมือนมีว่าวจุฬาสีเขียวลอยอยู่บนท้องฟ้า เขากินตัวต่อ แตน ผึ้ง แมลงปอ
เอาถอนพิษออกก่อน
อ๋อมันจะถอนพิษออกก่อน มันจะเอาเหล็กในมันออกก่อน โดยวิธีใช้ปากเนี่ย ดึงออก
เอาขาไปเหยียบแล้วเอาปากจิกออก
มันจะเจาะแมลงให้ตายก่อนอ่ะ ก่อนที่จะเอาเหล็กในของแมลงออก แล้วก็เอาเปลือกที่มันกินไม่ได้หรือใบมันหรือเปียกมันอ่ะเอาออก แล้วก็มันกลืนเข้าไปทั้งตัว พอส่วนไหนที่มันย่อยไม่ได้มันก็จะคายออกมา
ใช่แล้วค่ะ เจ้านกจาบคาหัวเขียวมีวิธีถอนพิษเหล็กในที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ มันจะฟาดหัวเหยื่อกับกิ่งไม้ที่มันเกาะอยู่ค่ะ ก่อนจะครูดช่องท้องกับกิ่งไม้อีกด้านหนึ่ง วิธีนี้ทำให้ผึ้งตกใจคายพิษออกมา หรือไม่หัวผึ้งก็จะหลุดขาดไป กลายเป็นอาหารอันโอชะไปเลยค่ะ
เราเจอนกไหมคะ
ไม่เจอ
เจอ ประเดี๋ยวเราจะไปดูที่ป่าโล่งกว้างนะคะ เป็นทุ่งหญ้าหน้า 912 นะคะ เราจะพาไปดูอีก2แห่ง พร้อมยังคะ
พร้อมแล
อ้าวลุย
้วค่ะ
ลุย ลุย ลุย
ไปเบย
บ๊ายบาย ฮัลโหลไฮ
ถึงแล้ว ที่ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912
โอ้ยไกลจัง
เห็นยังเห็นยัง
ลูกส่งไปตรงนั้น
เห็นกี่ตัวเห็นกี่ตัวลูก
เห็นยังคะ เห็นยังคะ ตรงนั้น ก็มี ตรงนั้นก็มีเสาไฟอ่ะ สองนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี
สายลับของเราเจอเป้าหมายชัดแล้ว เด็กๆทั้งบ้านเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วไปบันทึกเก็บไว้พร้อมๆกันค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆ ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพบกับนกชนิดหนึ่ง เป็นนกนักล่าตัวเล็ก เป็นนักล่าอีกแบบหนึ่งที่เราจะมาหาความลับกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับนกชนิดนั้นก็คือนกจาบคาหัวเขียวนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ เราก็จะหาแนวของการเกาะของนกก่อนโดยการลากเส้น เฉียงๆตามแนวเขานะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มที่ลำตัวนะครับลำตัวเป็นรูปวงรีนะครับ เป็นไข่ยาวๆ เสร็จแล้วก็หัวกลมๆ ปีกเป็นสามเหลี่ยม นะครับหางเป็น ยาวๆ ที่หัวนะครับมีปากโค้งๆปากโค้งแหลมเนี่ย มันก็เป็นความลับอย่างหนึ่งของนกตัวนี้นะครับ คือเอาไว้บินโฉบจับแมลง แล้วก็ตามีหน้ากากสีดำ แล้วที่หางเนี่ยหางจะยาวนิดนึงแล้วก็ที่ปลายหางเนี่ยก็จะมีหางแหลมๆเล็กๆออกไปอีก นะครับเมื่อได้แล้วนะครับใครพอใจในเส้นดินสอของเราเนี่ยก็ไม่ต้องลงเส้นนะครับ แต่ลงเส้นให้ชัดสำหรับคนเด็กบางคนนะครับ ได้แล้วนะครับเราก็เริ่มจากหางสีฟ้าของเขาก่อนเพราะเป็นสีที่อ่อนที่สุดในตัวของเขานะครับ สีฟ้าที่ ปีกด้านหลังก็สีฟ้า เสร็จแล้วก็ตัวสีเขียวอ่อนรวมถึงหัวด้วยนะครับ เว้นตรงคอ กับแก้มไว้นิดนึงที่เป็นสีขาว เสร็จแล้วนะครับก็มีตรงคอที่เป็นเริ่มจากสีส้มก่อน ลงอีกที อย่าลืมครับตาสีแดง เราทำเป็นแสงในตากลมๆสักนิดหนึ่ง ที่หน้ากากตรงตานะครับแล้วก็ปาก ใช้สีดำ เรียบร้อยนะครับก็ทำ ตรงกิ่งไม้นะครับที่เขาเกาะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะบันทึกท่าทางที่ผมเห็นนะครับตอนเขาโฉบบินแมลงนะครับกินแมลงนะครับโอ้โหมันท่าทางน่าดูมากเลยแล้วก็มีลักษณะพิเศษคือตรงหางเขาเนี่ย มันจะมีแหลมๆออกมานิดนึง แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ นกจาบคาหัวเขียว จะวาดเป็นรูปก็ได้หรือจะจดเป็นตัวอักษรก็ได้ถ้าวาดเป็นรูปสวยไม่สวยไม่เป็นไรเราเอารายละเอียดของที่เราเห็นวันนั้นจดไว้แล้วมันจะมีประโยชน์ มันเป็นความ ประทับใจของเราเอง อย่าลืมนะครับเด็กๆทุกๆครั้งเราออกไปสำรวจธรรมชาติอย่าลืมนะครับขอให้สนุก กับการ บันทึกธรรมชาติทุกครั้งนะครับ
วาดไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เรามาดูฝีมือของสายลับของเราว่าวาดรูปสวยขนาดไหน ผลงานจากทางบ้านก็อย่าลืมแบ่งปันกันชมทาง Facebook รายการนะคะ
ตาแดงตาแดงบอก ตัวสีเขียว คอสีส้ม
แน่นอน เสร็จแล้วหาง
เสร็จแล้ว
มันอีกมันอีก
มันอีก
ลองส่องดูสิคะส่องดูเห็นไหมตอนมันกำลังโฉบ สวยไหม
สวย
มันสวยตรงไหนเนี่ยอธิบายสิ
มันสวยตรงสีเขียวเป็นเด่นอะ
อ๋อตรงไหนสีเขียวมันครับ
ที่
ไม่เห็นเลย
ที่หัว ค่ะ ใช่ไหม
99
พาตำรามาด้วยลองดูสิ
97ค่ะ
นี่ไง
นี่ไง
โอ้โห
เหมือนไหมเอ่ย
เหมือนค่ะ
แล้วสังเกตถ้าเป็นรูนกเนี่ยมันจะมีดินขาวๆพูนออกมาเยอะเพราะมันจะต้องตะกุยดินออกมาใช่ไหมคะแต่แย้เนี่ยรูเขาจะเรียบไม่มีดินออกมาพูนๆอย่างนี้นะคะ
แล้วเขาเอาดิน
ดินก็อยู่หน้าปากหลุม เห็นไหมคะ ที่เป็นโนนขาวนั่น อ๋อแย้ก็เขาจะขุดรูของเขาจะไม่ลึกเหมือนกับรูนก ของเขานั้นไม่เท่าไหร่ แต่ของรูนกนี่จะเยอะ เพราะนกขุดรูไปทำอะไรคะ
วางไข่
วางไข่ ใครทราบไหมเอ่ยว่าไข่มันจะไข่ประมาณกี่ฟอง
5-7 ฟอง
โอเค มัน5 ถึง 7 ฟองนะคะ แล้วก็มันก็จะช่วยกันกก พ่อกับแม่ก็ช่วยกันกก
บ้านของเจ้านกจาบคาหัวเขียวมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะสายลับนาเดีย
ลักษณะ ลึกเหมือนอุโมงค์ มันจะลึกถ้าดินนุ่มมันจะลึกสักประมาณ 2-3 เมตร แต่ถ้าดินแข็งมันจะลึกสักประมาณ 40-60 เซนติเมตร ลักษณะไข่ของมันจะเป็นวงกลมสีขาว เล็กๆประมาณ 5-7 ฟอง พอมันผสมพันธุ์ขุดรูเสร็จมันก็จะไปอยู่ในรังแล้วก็มันจะวางไข่ พอมาวางไข่ลูกมันจะโตสักประมาณ2 สัปดาห์ ก็2 สัปดาห์ลูกมันก็จะโตมีปีกเหมือนพ่อของแม่มัน
บ้านของจาบคาหัวเขียวเป็นโพรงดินตามริมตลิ่งแม่น้ำหรือว่าลำธารที่เป็นดินทรายหรือขุดรูทำรังตามผนังดินทรายและมีพฤติกรรมชอบทำรังรวมกันเป็นฝูงใหญ่ด้วยค่ะ
ผึ้งที่มันกินนกลงมา นี่ผึ้ง มันเอาเหยื่อก็คือผึ้งเนี่ย มาแล้วก็จิกส่วนที่กินไม่ได้ออกทิ้งแล้วก็กินส่วนที่กินได้แล้วก็มันจะมีไอเหล็กแข็งๆอ่ะที่นกมันกินมันย่อยไม่ได้อ่ะมันก็เลยคายออกมา มันไม่เข้าพวกเราไม่รู้นกอะไร นอนรังผึ้ง ไม่น่าล่ะถึงมีนกจาบคาหัวเขียวเพราะมีรังผึ้งอยู่ใกล้ๆนี่เอง เราไปดูรังผึ้งกัน ไปเลย นู่น
ปกตินกมักเลือกทำรังในจุดที่มีการรบกวนน้อยจึงน่าแปลกใจทีเดียวค่ะที่เจ้าจาบคาหัวเขียวฝูงนี้มาทำรังอยู่กลางชุมชนเลย
คุณป้าอยู่ในชุมชนนี้อยู่ร่วมกับนกยังไงอ่ะ
การอยู่ร่วมกับนกตรงนี้ ก็คือเราคอยดูแลเขาอย่าให้มีสิ่งรบกวนเพราะเรารู้เวลาที่เขามานะคะ ปีนี้มาช้าค่ะ
ถามเลยค่ะ
แล้วชุมชนมีวิธีการยังไงอะคะที่จะระวังความปลอดภัยให้นกอะค่ะ
ก็คือเราติดป้ายค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดเลย เพราะนกมันยังมาไม่เยอะก็ยังไม่ติด เราจะติดป้ายห้ามเล่นฟุตบอล คอยดูแลว่าย้ายเขาปล่อยสัตว์ย้ายเขาปล่อยวัว ออกมาเพ่นพ่าน เพราะว่านกเขาจะไปเหยียบรังมันฮะ มันจะทำรัง แล้วเฝ้ารังตัวเมียจะลงไปไข่ ในหลุมนะคะ หลุมก็ไม่ลึกค่ะ แต่ตัวผู้มันจะคอยอยู่ปากหลุม คอยระวังภัยอะค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีวัวหรือมีสุนัขอะไรเนี่ย ไปก็คือกลัวไปวิ่งแล้วไปเหยียบรังเขาอะไปถมรังเขาอะค่ะ ข้อดีค่ะ เราถือว่าเขานำลาภมาให้เรา เพราะชุมชนเราอยู่อย่างมีความสุข ปวดหน่อย <laughs>
นอกจากนั้นนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสนามกว้างๆอย่างนี้นะคะ ทางทหารตำรวจเขาก็ใช้เป็นสนามของเฮลิคอปเตอร์ลงใช่ไหมคะ เราจะเห็นเนืองๆ แต่ในช่วงเดือน2เดือนนี้ค่ะ ทางสถานีวิทยุ 912 ก็ต้องขอความร่วมมือกับกรมน.อย่าให้ เฮลิคอปเตอร์มาลงตรงนี้นะคะ
ก็เพิ่งมาลง
เพราะว่าถ้ามาลงแล้วเนี่ยในขณะที่เขาวางไข่เนี่ยเขาจะไม่กล้าจะอยู่ ก็เลยช่วงนี้ก็จะเป็นสนามของนกก่อนนะคะ เห็นไหม
เขาวางไข่แค่เดือนเดียวเอง ก็ออกลูก
ใครสงสัยอะไรถามนะ
แต่เห็นแล้วจะน่ารักมากเลยค่ะ
เห็นไหมนกกระจาบเอ้ยนกจาบคาหัวเขียวยังกล้ามานาราธิวาสทำไม คนถึงไม่กล้ามาล่ะ
เด็กๆทั้งบ้านทบทวนพร้อมกันกับสายลับของเรานะคะ ว่าทำไมเจ้านกจาบคาหัวเขียว จึงมาทำรังวางไข่ที่นี่ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีดินทรายนุ่ม เหมาะกับการมันขุดมากอ่ะ แล้วก็ทุ่งหญ้ามันกว้าง มันจะรวมกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ได้ น่าจะประมาณสัก20หรือ30ตัว ยังมาไม่หมดกลุ่ม
อืม
เพราะปีที่แล้วเกือบเต็มทุ่งเลย มันอพยพมา
อืม
มันอยู่มันอพยพมาจาก ที่หนาวเย็นมาอยู่กึ่งเขตหนาวกึ่งเขตร้อนอ่ะ
อืม
เพราะในดินมันจะอุ่น เพราะที่ที่มันอยู่ปกตินั้นมันจะหนาว แล้วก็มันอพยพมาที่นี่ชั่วคราวเพื่อจะมาวางไข่ให้ลูกมันไข่มันอุ่น
แล้วมันปรับตัวได้ เร็ว
แล้วตัวไหนที่มาก่อน ลูกเติบโตก่อน พอถึงช่วงเวลาเขาก็จากไปเป็นกลุ่ม แต่เขาไม่ได้จากไปทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆไป เขาต้องรอให้ลูกแข็งแรงก่อน
แล้วเขาไปที่ไหน
เราก็บอกไม่ถูกอะค่ะ เขาไปที่ไหน เขาก็จะหายไป1ปี แล้วเขาจะกลับมาช่วงเดือนประมาณกุมภามีนานะคะ 2 เดือนเนี่ย สำหรับปีนี้นกมาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วเวลานกนี่อพยพไปอยู่ที่อื่น พอมันกลับมาที่นี่ใหม่มันจะจำรูได้ไหมหรือมันขุดใหม่
ไม่ค่ะ เขาจะขุดใหม่ ขุดใหม่
แล้วรูเดิม
รูเดิม
รูเดิมก็ปิดไปแล้ว
มันก็ปิดนะคะ
เพราะทรายมันทับถมกันหลาย
มันก็แปลกนะ หรือว่ามันปิดด้วยก็ไม่รู้แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยไอ้ที่ขาวโพลนสักระยะสัก15
หลายเดือนอ่ะ
วัน มันก็ธรรมชาติ ลมพัดอะไรเนี่ยมันก็คืนไปในรูของมันเองถ้าเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นตึกเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ไม่อยู่เขาก็จะกลับไปบอกพวกเขาก็จะไม่มีนกมา
ถ้าเกิดมีเขาก็จะกลับไปบอกแล้วก็มากันทั้งฝูง
ครับมากันทั้งกลุ่มอย่างเราเห็นเนี่ยค่ะนี่เริ่มมากันแล้วเห็นไหมคะถึงจะแม้จะไม่มากแต่เขาก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมคะเขาบินสวยมากเห็นไหมคะ
อุ้ย
เขาจะบินโอ้นู่นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยประมาณสัก70-80 ตัวแล้วเห็นไหมคะ นั่นเขาล่อนน่ะเห็นไหมสวยมากตอนนี้สวยมากเลย
อุ้ยสวย อุ้ยอุ้ย
ได้ศึกษาเดี๋ยวเขาพบว่านกชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะบางประการที่แตกต่างจากนกชนิดอื่น นะครับ ก็คือ อุปนิสัยของเขาเนี่ยไม่ผูกพัน เช่นในกรณีของตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาไม่ได้เป็นประเภท เมียเดียวผัวเดียวเหมือนนกบางชนิด เช่นที่นราธิวาส นกเงือก เมื่อไป ขุดทำรังเรียบร้อย เมื่อตัวเมียไม่อยู่ ตัวเมียตัวอื่นอาจจะเข้ามาอาศัยวางไข่ นะครับ แล้วเจ้าของรังเดิมพอกลับมาเนี่ยก็นึกว่าเป็นรังของตัวเองไข่ของตัวเองก็ทำการฟักออกมาเป็นก็นึกว่าลูกของตัวเอง ก็เป็นลักษณะของการเลี้ยงลูกของนกตัวอื่นไปด้วย ตัวผู้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมีการผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนคู่ไปอยู่กับนกตัวอื่นได้ เพราะฉะนั้นอุปนิสัยของนกแต่ละชนิดนี้มีความแตกต่างกันนะครับ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจศึกษานะครับ
เด็กๆทั้งบ้านที่อยากเป็นสายลับธรรมชาติเหมือนกับสายลับของเราในวันนี้
เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น
สามารถเขียนแนะนำตัวแล้วก็เล่าสิ่งที่สนใจ
เก็บเบาะแส ลับ ที่จำเป็นเป็นความรู้ให้สายลับ
ส่งมาทางอีเมล naturespy@thaipbs.or.th และสามารถชมย้อนหลังทุกตอนได้ทาง www.thaipbs.or.th/naturespy นะคะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ทางไทย PBS ค่ะ
รอให้เราไปคนดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ